หัวอาหารยังเยอะไม่เข้าไม่เข้า กดไปขยายมาใหม่ได้เนี่ย ไม่แข็งเลย แต่รุ่นเบกเข้าอันนั่นล่ะ คือว่าเขาละน่ะ <laughs> บ่ได้อาหาร ว่าเพิ่งจะลงแหม มันได้อันบ่อันนั่น
กุ้งน้อยเถอะ
เออมันไม่ได้ไปกินอาหารไว้ คือจังกุ้งใหญ่ เสีย วันที่ยี่สิบเจ็ดเต็มสองเดือน
นี่ตามใบเนาะ
จ้ะห้าสิบ ห้าสิบห้ากิโล ที่ไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันมันสี่ร้อยกว่าตัวแต่ละ
บ่
สิบ
ตาล้อมตัด
แต่มันเสียไม่ไหนทำไม
มามา
เสื้อสีแดงใส่ไหนแล้ว สีแดงไม่งาน
มากัน มา เอาหน่อยนะ
ขาวแก้ปวดตาใส่ตัวข้าวเนาะ
เออมาหามาเลย
เนี่ย
เอา ตอนนั้นแล้วตัดกันน้อย
คืออะไรครับเนี่ย หุ่นไล่นก
หุ่นไล่นก
หุ่นไล่นก นี่ละลงนี่ละ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
ไหลลงไหลนกไหลนกมากินกุ้งเอา นี่แนวไหลนก
ไปเลย
เออซื้อไปกันละ ลงไดโนก็สั่น
ตลอดตลอดเลยนี่
เรียบร้อยจะถึงน้องฟังเหรอ
นี่เลย สองตัวนกไม่มี
นี่คืออะไรครับ
หุ่นหุ่นไล่นก
ปลาน้ำ
รักษากุ้ง
รักษาปลา หุ่นไล่นก
ได้ผลนะครับ
ได้ผลมากเลยค่ะ
มันมาเห็น
ไม่มา มีหุ่นไล่นกแล้วนี่สบายไม่ได้ไล่เลย
เจ้าของ
เขาไม่ได้อยู่เฝ้าด้วยไม่ได้ไล่ มันเห็นหุ่นมันก็ไปเลย
บาย มันละพัดดีเลย ความคิดของคนเนาะ เฮ็ดไป มันมีอัน อันนั้นเด้ เอาเฮ็ดให้มันหมุนได้ วันที่ยี่สิบเจ็ด โอ้วันที่ยี่สิบ โอ้มันถึงพอดีอะตอนนี้วันที่สิบตกมาคักๆ มีปัญหาเรื่องน้ำน้ำแน่
อืม
กุ้งเลี้ยงกุ้งนี่ฉันมีน้ำก็อุดมสมบูรณ์
อืม
จ้ะฉันขาดน้ำฉันเชียร์ลำปางเพิ่นว่าปล่อยน้ำให้ก็มีปัญหา
เลี้ยงบ่ได้บ่บ่น้ำอืม
เลี้ยงบ่ได้เดี๋ยวกุ้งก็ขึ้นนอกตายเมิดขาดทุนเลยจ้ะ
อ่า
ฉันเขียนลำปางเพิ่นปล่อยน้ำให้ก็อุดมสมบูรณ์โอ้ยเงินทองก็ได้หลาย บ่ขาดบ่เคินแล้วค่ะได้ใช้หนี้ธกสพร้อมเลยจ้าฉันเพิ่นปล่อยให้ผมดูกุ้งมาแตาสุพรรณมาจากฉะเชิงเทราจังซี่ล่ะค่ะก็
มาตะส่วน
ดีอยู่งามอยู่กับพอได้อยู่บ่คือพัฒนาขึ้นก็เก่าหลายเติบแล้วค่ะ
อัตรารอดเป็นไงแม่
ก็ แปดสิบจ้ะ
แปดสิบอยู่นะ
แปดสิบ ค่ะบ่เต็มร้อยแปดสิบเจ็ดสิบจ้ะค่ะ
สันว่า สันว่าสบประกันทางอากาศหลายกะบ่เป็นหยังอ่ะ
ก็ยังดีนะ
จ้ะจ้ะผ่านอยู่ค่ะแต่เจ็ดสิบแปดสิบค่ะ
หนึ่งหัวอาหารราคาแพงสองลูกกุ้ง
อ่า
จ้าอาหารนี่ก็อยากให้ลดให้จังหน่อยอยู่ค่ะ
สามอากาศดี
อาหารแพง
อืมมันแพง
ลูกกุ้งก็แพง
ลูกกุ้งก็แพงขึ้น
แต่ว่าเกษตรกรขายกุ้งกิโลซ้ำเก่าโลละสองร้อยห้าสิบซ้ำเก่า
จ้า
แต่ว่าลูกกุ้งเขยิบขึ้นไปว่าเศร้า
กับหัว
น้ำ
กับหัวอาหาร
อาหาร
ช่วงนี้มีปัญหานะครับแล้วมีมีนก
มีนกกาน้ำมานกเขาเอามาแล้วค่ะก็จังบ่ได้เฮ็ดหุ่นไล่กา
ช่วงมีนก
ค่ะมีผล
บัดนี้
สำเร็จอยู่หุ่นไล่กาก็ได้ตอบแทนดีอยู่นกก็ย่านหลายอยู่ค่ะนกหลายก็ได้เฮ็ด
หุ่น
หุ่นไล่กานี่แหละค่ะ
นกมันมาอย่าง
มันมาอาหารมันกินแล้วมันอุดมสมบูรณ์ไหม
มากินกุ้ง นกกินกุ้ง นกกาน้ำสิมุดกินในน้ำ นกเจ้าขาวมันกินเราฟัง
อืม
เมื่อกุ้งขึ้นเราคาบวันศีลนั่นสิมันเราคาบซ้อนไปได้กุ้งสินกเจ้าสิตอดกินได้
คือนกกาน้ำมันมาหลาย
นกกาน้ำมาหลายเทิงกองโฟมออกมาโฟมนี่มันลอยน้ำก็เลยเห็ดหุ่น ใส่ให้มันลอยแล่นอยู่ในน้ำห้อง
ได้ผลไหมครับ
<laughs> ได้ผลดีมากเลยกาน้ำก็บ่จะลงนกเจ้าขาวก็บ่ลงแต่มันเห็นหุ่น
<laughs> ย่าน
ตัวล้มไปทางไหนมันสิแล่นไปอะไร นกแหว
แสดงว่า หลังจากเขาเห็นแล้วมีมีเพื่อนบ้านเฮ็ดนำเฮามาเลียนแบบเฮา
อ่ามีมีเลียนแบบหลายสามสี่คนแล้วแต่เลียนแบบน้ำกัน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อืม
อ่าแต่มีกองโฟม
อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเห็นก็เฮ็ดเบิดแล้วค่ะเนี่ย
เออ